อ่ะ เอาแล้ว
เริ่มคลิปไงดีอะไม่ได้คิดไว้อะ
สวัสดีครับผม naytomeetyou ครับ
อ่ะไปปิดคลิปชอ
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
โอเคจบละ
สอนเขาสิ อ่า เดี๋ยวพี่พูดเปิดให้ก็ได้
อ๋อ
ก็จากที่ไปเปิดเปิดคอมเมนต์ดูนะครับ มีคนขอเข้ามาเยอะว่าให้สอน dash block หน่อย แล้วคือว่าผมอ่ะไม่เล่นตัวใต้แป้น คือถึงเล่นก็ก็เล่นน้อยมาก เคยเคยเล่นแต่ว่าแบบเลิกเล่นไปแล้ว ก็เลยก็เลยสอนไม่ได้ แต่ว่าในเมื่อ BlackHood เขากลับมาประจำการแล้ว เราก็จะให้เขาสอนนะครับ ว่าไป
อืมขอนั้นพี่เนมมาหยิบลูกแล้วไปยืนมุมสนามซิเยี่ยมไปเลย
อืมมา
อ่ะในกรณีที่อยู่อย่างนี้ สังเกตว่าตอนเนี้ยผมเนี่ยยืนขนานกับพี่เนก็คือยืนตรงลายเดียวกัน แล้วทีเนี้ยถ้าเกิดว่าคุณกดวิ่งแล้วกด block ปิ้วคุณก็จะบิน
อ่า อ่ะลอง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 เดินใกล้ๆลองเดินใกล้ๆลองเดินใกล้ๆแล้วโดด
แต่ว่า
อ่า มันจะไม่ติด
มันต้องมีระยะวิ่งแบบหนึ่ง
เนี่ย มันต้องชาร์จมานานๆหน่อย คือเราต้องเราต้องเข้าใจว่ามันไม่ใช่
กดวิ่ง
skill ที่เอาไว้สแปมเวลาไหนก็ได้หรือใช้เวลาไหนก็ได้ มันเป็น skill ที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อบังคับเราใช้ในสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่ง ก็คือซึ่งสถานการณ์เนี่ยเห็นไหมมันคือการวิ่งจากตรงจุดตรงกลาง
หนึ่ง
หรือว่าประมาณขอบ หรือว่าประมาณขอบแป้นมาถึงข้างนอกเส้นสามหรือว่าประมาณตรงนี้ก็ได้ คือสถานการณ์ที่เขาต้องการจะบีบบังคับให้เราใช้อ่ะ คือสมมุติว่าผมหลอก A ผมหลอกคนมาผมปุ๊บหลุดปุ๊บ คราวนี้ผมก็มาชูตตรงนี้ กลายเป็นว่าผมโล่ง คือใต้แป้นน่ะเห็นไหมทางเดียวที่เขาจะวิ่งจากใต้แป้น ซึ่งเป็นจุดประจำการของเขาจนมาถึงเราอ่ะ มันก็มีแค่ skill นี้ skill เดียวที่มันจะวิ่งมาทัน เห็นไหม คือสถานการณ์ในการใช้อ่ะ
เพราะว่า
มันก็คือมันคือ skill ที่ส่งเสริมให้ไอตัวใต้แป้นน่ะเข้ามาช่วยคนเข้ามาช่วยคน mark ได้มากขึ้น แต่มันไม่ใช่ว่าจะไปเดินตาม mark ใครแล้วก็จะกดตบได้ทุกทีทุกทีไปนะ
อ่า
บางทีมันก็ติดบางทีก็ไม่ติด
พี่เนลองยืนลองกดชุดปกติ
อ่า
เนี่ยประมาณเนี้ยนี่คือระยะ block ทั่วๆไป
อืม
แต่ว่าถ้าคุณใช้ dash block อะระยะ block ของคุณจะเพิ่มขึ้นมาถึงประมาณตัว O
อ่า ก็ซึ่งประมาณหนึ่งช่วงตัว อ่าหนึ่งช่วงตัวจริงด้วย อ่ะลองวิ่งเข้าไปสิ
นับประมาณหนึ่งวิอะถ้าเกิดว่าคุณกดค้างวิ่งในระยะทางเดียวแค่หนึ่งวิอะแค่หนึ่งวิพอคุณจะโดดได้เลย dash block เนี่ยหนึ่งอ๋อแล้วก็อยากให้รู้ไว้อีกข้อหนึ่งคือ dash block เนี่ยไม่จำเป็นต้องแค่วิ่งออกไปตบนอกนะมันสามารถ
มันวิ่งเข้าไปตบข้างในได้ปะ
วิ่งเข้าไปตบด้านในได้ด้วย
ไหนๆลองดิ
มัน block layup block dunk ได้นะครับท่าเนี้ย
เฮ้ย <laughs> อันตรายมาก
มันคือท่าที่ขยายระยะ
อันนี้เว็บ
block ของ PF เพิ่มขึ้น แต่มันมีข้อแลกเปลี่ยนที่ว่าคุณต้องแน่ใจแล้วว่าคุณจะทำได้ เพราะว่าเนี่ยถ้าเกิดผมวิ่งไปโดดสังเกตว่ากว่าผมจะหยุดแอนิเมชันอ่ะมันกินระยะเพิ่มขึ้นไปอีกนะ
อ่า
และในในฐานะที่ PF เป็นตระกูลของ
เดี๋ยวนะ
Under เนี่ยมันไม่มีทางที่คุณจะแบบกระโดดแม่งสุดขอบสามแล้ววิ่งกลับมา recover rebound ได้แน่นอนมันเป็นไปไม่ได้
มีถือถือบอลยืนนิ่งๆเลยอ่ะคือถ้าเกิดถ้าเกิดเราโดดอย่างเงี้ย มันจะลงพื้นเร็วเห็นไหม แต่ถ้าเกิดว่าเราวิ่งมาเราโดด เห็นไหมมันจะลงพื้นนาน คือการเวลาการตั้งตัว มันจะนานกว่าปกติ เห็นไหมเราจะเสียจังหวะ
ก็จะใช้ก็ใช้อย่างมีจักรยานในการรับชมนะครับ
อืม ใช่ เราก็ต้องใช้อย่างมีวิจารณญาณครับ
แล้วก็อย่างที่เห็นว่ามันใช้ block ด้านหน้าด้านหลังด้านข้าง มันใช้ block ได้หลายแบบ
นี่ฮะพี่ชูจริงนะ
หนึ่งสอง
วิ่งวิ่ง โอ้โห
ส่วน dunk เนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณ block จากข้างๆ แล้วเขากระโดดเฉียงเข้าหาคุณเนี่ยคุณจะ block ได้ด้วย
เจี๊ยเจ็ดเฮ้ก็สรุปว่า
เราทำได้
ถ้าตอบให้ตรงคำถามก็คือวิธีกด dash block ก็คือกดเดินไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง และห้ามเปลี่ยนทิศแล้วก็วิ่งด้วยใช่ไหมแล้วก็กดกด
ใช่ต้องกดต้องกด shift วิ่ง
เออต้องกด shift เพื่อวิ่งด้วยมันต้อง shift วิ่งฮึบแล้วกดดีแค่นี้แค่ว่ามันต้องวิ่งค้างในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง ห้ามเปลี่ยนทิศแค่นั้นเอง คือมันแก้สถานการณ์ในการโดนลักไก่ชูดได้ดีมาก
แน่นอน
แล้วก็แต่ถ้าเกิดเราพลาดขึ้นมาเนี่ยเราก็เสีย <laughs> เราก็เสียลูกนั้นไปเลย เพราะว่ากว่ามันจะกว่ามันจะสามารถลงพื้นมาได้แล้วเดินต่อเนี่ยมันนานๆเลยแหละ โอเคครับก็คิดว่าการสอนก็จบแต่เพียงเท่านี้แหละ จริงๆแล้วก็คือไอ้เรื่องแบบนี้มันมันสอนกันได้แค่มันได้ได้แค่จำนวนหนึ่ง คือเราสอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้หรอกยังไงยังไงมันก็ต้องไปนั่งกดเองใช่ไหม
ต้องลองต้องลองจนชินอ่ะ
เออ ต้องลอง
จนรู้ว่าอันไหนควรใช้อันไหนไม่ควรใช้
เออแต่เราก็เออก็ขอให้คลิปนี้มันปลดล็อกปลดล็อกไอเดียหลายๆอย่างของคนที่เข้ามาดู ขอให้กดติดนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับเหมือนเดิมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย
เจ้า